บักหลายหนึ่ง
สบายดีปะลุงสบายดี มุตุคูทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
สวัสดีป่าลุง
สบาย
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
นี่ก็พบพอกับช่องน้องมิตรปะลุง
สบายดีป่ะลุง
มาเบิ่งอาหารครับปะลุง มีหยังแหน่
สบายดีกินข้าวนำกันเด้อ
แกงเฮ็ดไปหาน่ะ
ยาย
แกงเฮ็ดไปหาแล้วก็ขุดกินหรอก
เฮ็ด แกงเฮ็ดไปหาปะลุง แกงเฮ็ดไปหามื้อเช้านี่แม่นตำบักทั่วแล้วก็
เฮ็ดไปหาของเช้าเองเนาะ ตำถั่ว
ขุจิโร่ปะ
กินเหรอ
ก๋วยเตี๋ยว
ลุง มาเด้อปะลุงเด้อกินข้าวเช้านำกันพ่อใหญ่แม่ใหญ่
แก้วเขา
เด้อมาเด้อ
เขาล่างแล้วเขาเจียว
งานงานกินแกงเห็ดเด้อ
บ่มีแก่ดอกมีต้องตัวนี่นะ
กินแกงเฮ็ดเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ตำหมักถั่วผักกระแยงยุบเด้อ เห็นไหม ผักกระแยง
สบายดีปะลุงผมพอกับช่องน้องมิตรปะลุง
ผักกระแยงน้อยยุบตำหมักถั่ว
กินข้าวเช้าปะลุงเอ้ยมาเด้อปะลุงเด้อกินข้าวเช้านำกัน
เฮ็ดไปหาเช้าแล้วก็ปุ๊บเปิดจะได้
หาปะลุงเอ้ย
คนหลาย คนหลายกว่าเฮ็ด
ไปหาปะลุง คนรักกว่าเฮ็ด ว่านี่หมูเฮ็ดรักกว่ามันนี่ เฮ็ดหมูเฮารักกว่าเฮ็ดมันเอา
หมู่คนหลายกว่าหมู่เฮ็ด
คนหาหลายหลาย
หมู่บ้านในหมู่เฮ็ดหลายกว่าหมู่คน หลาย อันนี้บ่หลาย เฮ็ดบ่หลายคนหลาย มือไปไปสำเก่าแล้วส่วนหาคน
เออ เมนูพิเศษเด้อพี่น้อง เมนูพิเศษขาดบ่ได้
แต่
กินได้ทุกคาบเลย
ผักกระแยงอ่อนยุบตำหมักถั่วโอ้ยแซ่บ
ไปยังอ่อนยุบลำตัวไม่ได้หรอ
ยุบแล้วเห็นไหมล่ะ
อืม
กินอย่างเดียว
ทั้งนี้ถามมันยุบมาให้กินบ่ยุบจะเถื่อพากันยังอ่ะ
อืม <laughs>
เมื่อถามมันก็เลยยุบเองซะ
สบายดีปะลุง
อ้วกคือยังอยากอ่อนอยู่จักหน่อยเกลือ อืม
มันจะจ้าง จ้างเฮ็ดเนาะ
อืม มึงดู หลายคน อืม อืม
มันสิแซ่บแต่ปากบ่ได้นะ อืม อืม
กินข้าวสารเป็นไว้พักกะหิวข้าวไว้จักจนบ่ปากบ่เว้า
อ่ามันเสียขึ้นมาบ่เป็น
แต่ตัวใด
มา
ตักนี่
ทำมา บ่ขอบ่
จ้าง จ้างกับปรุงเพิ่มนะ
ภาษาก็ดีแต่เพิ่นก็เอาไปมั่วใส่
กินกันแล้วก็จะไปยาวทางได้ต่อน้องเวท
เฮ้ยก็คือเป็นงานของแกเปิ้นว่ายังบ่ฮู้
อาหารเฮามีแต่แนวกบบ่ได้มื้อนี้
เอา
<laughs> มีแต่แนวปบบ่ได้ว่าซั่น
สัตว์อยู่ซื่อๆ
มีแต่แนวปบบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เอาเป็นแต่เป็นตากล้องไปลง
แม่น อยู่ซื่อๆเลยพี่น้องเฮ็ดก็มีขาแต่ไปบ่ได้ ที่หล่อก็มีขาแต่ตอนนี้ไปบ่ได้แล้ว
อืม
เพราะว่า หักขามาแล้ว ช่วงนี้ช่วงโควิดพี่น้องเอ้ย
คุดออกมากับฮักขาเลยไปลง
มันก็ กินอาหารแบบบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เฮาพากิน
แม่น
กินอาหารมีอดีตคือขาจิโร่
มันบโก้คืออยู่ในหูที่เนาะบ้าน อ๋อถูก อืม แซ่บบ่พี่
หักแซ่บได้พี่น้องจิโร่ก็แซ่บ
ต้องกินนะกินจนบ่ปากไปลงเลย
อืม
จ้างเฮ็ดบ่สิอยากจ้าง
หิวข้าวว่าซั่น
มาข้างให้ตั้มหมักทั่วบ่สิอยากเข้ม
ที่อยากจาง อ้าว <laughs> ก็เลยมัน อะไรใส่ลายเลี่ยงใส่กันซะพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อหมดจอมากินน้ำเด้อจ้า แกงเห็ดตำหมักถั่วขวดจิหล่อ ผักกระแยงอ่อนยุบ
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บไปเลย
พอต้าเราท่าพักขะแงงยุบเดี๋ยวเบาต้าเอาไปเบิดเลย มันยุบจังเถอะเอาเถอะหรอก
อืม
ยุบเอง
เห็นแพทย์ให้จุกเอาเอา
อ๋อหนอพักขะแงงยุบตามหมักถั่ว
ไว้เอาอีกที่มาทงดัง
คะแนนเบิด
เอาบันไดจะยุบเอาเองเลยจ้ะ
ผักกระแยงบ่ยุบซับ
พักขะแงงมันยุบพัก
น้องจ๋าหลังจากกินข้าวแล้วทีมงานเฮาก็สิไปลุยอีกจักสิไปลุยหยังพี่น้องเอ้ยถ่าดูคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
รอเบิ่งรอชมกันเด้อ
ถ่ารุ่นถ่าดูพี่น้อง ว่าทีมงานเฮาสิไป ลุยหยังอีกมื้อนี้
เอา
เพราะว่าช่วงโควิดพี่น้องเอ้ยออกเมืองบ่ได้
ไป ลุยก้อยอูน้อยๆแล้ว
อ้าว
เปลี่ยนชั่วโมง
ให้พ่อตาเอาหนูหน่อย <coughs> ทีมงานคนขยันเฮาอยู่บ่ได้ดอกเพราะว่า ช่วงนี้ช่วงโควิดบ่มีเงินซื้อกินแล้ว มีแต่หากินอย่างเดียว
ไม่ได้เหรอมันคืออื่น
น้องคิดอิ่มแล้วว่าซั่น
ลาไปใช้แมวสิ
กินอื่น กินไม่อื่น
อิ่มแล้วว่าซั่นน้องคิดอิ่มแล้ว จักสิเข้าดงหรือจักสิลงหวยแหละมันนี่พี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นดูคลิปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปต่อไป
คลิปต่อไป
ไปทางแรกก็เห็นยังเอาเบิดจ้ะเขาจะ
ขอแต่เป็นเป็นแนวกิน
กินได้ อืม
ขออย่างเดียวอย่าจับยุ่งมาเด้อ ยอม ว่าละขอแต่เป็นแนวกินเอาเบิด
จะถ่ายเครื่องไว้แล้ว ถ่ายเครื่อง จิรอ
ย่านไข่เลือดออก
มอง
ยุ่งน่ะแนวกินคนบ่แม่นแนวคนกิน
จังแล้ว
<laughs> แนวคนกินก็คือจีหล่อพี่น้องเอ้ย ช่วงวังหันประเทศปวกออกกินเฮ็ดปวกพี่น้องจนเหม็นมาว่า น่าสิเป็นเฮ็ดปวกช่วงนี้ เฮ็ดร่วมออกเลยพี่น้องกินเฮ็ดร่วมว่านนี่ก็กินมันนี่ก็กินเฮ็ดรวม แล้วก็ขวดจีหล่อนำ
มึงคือเบื่อมึงกินเจ้ะ เป็นบ่
เมื่อหน้าจักสิเป็นหยังพี่น้อง คาบหนานี่ก็ถารุ่นนำกันคือกัน เพราะว่า
บ่เก่า
แนวนี่แหละพี่น้อง อันวิธีหาอยู่หากิน แล้วก็วิธีกินอาหารบ้านเฮาก็แบบนี้แหละ
ปลาหาปลาหยำ
หัก หักแต่ว่า
ไม่ต้อง
ช่วงนี้ไข่น่ะสองหน่วย เศร้าบาทโอ้ยพองละสิบบาทไข่พี่น้องโพดโพว่าแพง
ไข่เบอร์สองหรือเบอร์สามอ่ะ ไข่ไข่นวลน้อย
ไข่เบอร์สามแล้วหน่วยบ่ได้ใหญ่
เขาไปไข่เบอร์หนึ่งไข่อยู่
จังว่า เฮากะเงินเฮาก็บ่ได้หาเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องหากินเองเฮา
บ่จ้าได้ปึ้งอิ่มนะ
บลานั้นได้ผักขะแยงอ่อนยุบตำของหุงเบิด
อืม แล้วก็หากินพอบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องช่วงนี้มันโควิดหลาย
น้ำมักทั่วมันตำของหุงลืม
พี่น้องเอ้ยโควิดมาแรง
ค่ะไปลุง
มาผากซ่องนะบ่
หาข้าววาตาอันเดียวปลาลู
นะลืมว่าจะ ฝากซ่องเบาตาในเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาดูมาชมพี่น้องเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน เอฟ ซี ทุกท่านก็
มาแล้วครับ
ขอขอบมกขอบใจเบิดทุกๆท่านนะแหละผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้มาตลอดพี่น้อง แม่ตากับลูกลูกก็บ่ได้ลืมบุญคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำเริมร่ำรวยร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกๆท่านเด้อจ้า ตอนนี้ยังเหลือสามยายกับน้องมิดกับน้องเน็ต อ้าวยายอิ่มไปแล้ว ยังเหลือแต่น้องเน็ตกับน้องมิด เพิ่มพลังนิดหน่อยพี่น้องจ้าเพราะว่ายังสิไปลุยงาน
จะเสียงเพลงมาเขา
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เอ้ยน้องมิดเพิ่นเพิ่มพลัง
เพิ่มพลังไป
แม่เพิ่นสิไปเพิ่นสิไปลุยงาน ทีมงานหาลุยอย่างดูเดือดลุยหากิน สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แม่ตาข้าวน้ำลังแม่ตากล้อง น้องมิด ตำบักถั่วเฮา เค็มกับแซ่บเนาะ เกี่ยงเลย ไม่จองที่ทำ เอ็ดบอก เขา ทิพย์แล้ว แล้วพี่น้องมาเลยก็ชมมาพักผ่อนหน่อยเด้อจ้า แม่ตาก็สิได้ขอลาคลิปนี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องจ้า ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเบาต้าในเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตามช่องบ่าวต้าเด้อป้าลุงเนาะ
ช่องน้องมิดนำ
ช่องมามีน้องมิดนะช่อง
มาเฮานี้น้องมิตรก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปเลย
คลิปหน้า
คลิปหน้าพบกันใหม่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อไปลุงเด้อเข้ามาดูมาชมคลิปน้องมิตร ในเด้อไปลุงเด้อขอบคุณล่วงหน้าสบายดี